เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ คือผมไม่ได้ มาพูดเกี่ยวกับการออกจากวงของน้องๆ มานานแล้วนะ เท่าที่ผมจำได้ แทบจะไม่ค่อยได้พูดเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ผมทำแต่ OPV นะครับ ถ้าใครออกจากวงไปนะครับ แต่ครั้งนี้นะครับต้องออกมาพูดนะครับ เพราะว่าผมรู้สึก เสียดายมากๆนะครับ เสียดายโอกาสมากๆนะครับ ที่ น้องทั้งสองคนนะครับ ทั้งเข่งแล้วก็ฟีฟ่านะครับ เป็นคนที่มี เสียงที่ดีมากนะครับ เป็นคนแบบเป็นสายร้องอ่ะนึกออกไหมเนาะฟีฟ่านี่ก็สายลูกทุ่งนะครับ ส่วนเข่งนี่ก็ เป็นสาย เขาเรียกอะไรสายไปทางดีว่าไปเลยนะครับ ซึ่งมันแบบ เฮ้ยมันหายากนะ แล้วก็ คือแบบว่ามาอยู่ใน BNK ด้วย แต่เพียงแต่ว่า กลายเป็นว่าคนที่มี skill สูงระดับเนี้ยแต่กลับไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะมันก็ค่อนข้างเสียดายนะครับ แต่ว่า ผมก็อยากจะยกตัวอย่างนะครับ เพื่อเป็น แนวทางให้กับน้องๆที่ อยู่ใน BNK ณ ตอนนี้ที่ยังไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นผมเคยพูดไว้แล้วนะครับว่า ให้น้องๆนะครับ พยายามที่จะหาตัวตนนะครับ แล้วก็พยายามสร้างตัวตนนะครับ เหมือนที่ผมเคยพูดไว้ในคลิป นิกกี้กับน้องอุ้มนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับ ผมเคยพูดไว้คลิปหนึ่งนะครับ ก็ตามไปดูกันได้นะครับ แล้วก็คือผมอยากให้น้องๆสร้างตัวตนยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่ามันยังไงนะครับ สำหรับเข่งเนี่ยนะครับ เข่งเนี่ยเขาเป็นคนที่มี skill ด้านการร้องสูงมากนะครับ สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็น้องเขาก็ชอบร้องเพลงด้วยนะครับ แล้วหลังๆเนี่ยก็เริ่มมาชอบแต่งหน้านะครับ ก็จะเห็นว่าน้องเขามา แต่งหน้าโชว์นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาชอบจริงๆนั่นคือ การร้องเพลงนะครับ แล้วเข่งก็โชว์ skill ให้เราเห็นอยู่ บ่อยๆนะครับ สังเกตได้จากการลงคลิปนะครับ เนี่ยเข่งจะมาลงคลิป การร้องเพลงการ cover เพลงอยู่บ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะทำให้เราเห็นตัวตนของเข่ง ได้มากนะครับว่าเฮ้ยเออว่ะเข่งมีของว่ะเฮ้ยแบบคนนี้เว้ยมีของเว้ยอะไรเงี้ย แล้วมันก็สามารถสร้างฐานแฟนคลับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นไหมครับว่าเข่งเนี่ยเขาทำมาตลอดนะครับ ซึ่งฐานแฟนคลับมันอาจจะไม่ได้หวือหวามาก เพราะว่าโอเค ด้วย สไตล์ของน้องเขามันอาจจะไม่ใช่ target ของเหล่าบรรดาแฟนคลับ ของวง BNK สักเท่าไหร่ แต่การที่น้องออกมาร้อง cover ต่างๆนะครับ พยายามทำสิ่งต่างๆ สร้างคอนเทนต์ขึ้นมาต่างๆนะครับ มันทำให้น้องเขามีตัวตนขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วคนก็เริ่มมองเห็นแล้วรู้สึกว่า บางคนที่ไม่ได้สนใจเลย พอมาเจอเข่งร้องเพลง เฮ้ยทำไมร้องดีจังเลย แบบ เฮ้ยรู้สึกสนใจคนนี้แล้วก็มาติดตามนะครับ แล้วก็เป็นโอชินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเป็นข้อดีที่เข่งทำมานะครับ ซึ่งมันสามารถส่งให้เข่งนั้นติดเซมมัสึในซิงเกิล ที่ล่าสุดนั่นก็คือวิงนะครับ เห็นไหมครับว่าสิ่งที่เข่งทำมามันมีผลนะครับว่าการมีตัวตนเนี่ยมันค่อยๆมีขึ้นมาเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้เยอะหวือหวามากแต่มันมีนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับฟีฟ่านะครับ ฟีฟ่าเนี่ย เลือกตั้งมา2ครั้งในฟีฟ่าไม่ติดเลยนะครับ ฐานแฟนคลับของฟีฟ่าเนี่ยต้องพูดกันตรงๆว่าน้อยมากนะครับ ถือได้ว่าน้อยนะครับ เพราะว่าเนี่ยคือไม่ติดเลยขนาด เลือกตั้งนี่มีให้3ซิงเกิลนะครับฟีฟ่าก็ยังไม่ติดเข้ามาในอันดับนะครับ ทั้งที่ BNK รุ่น2เนี่ยก็อยู่มานานแล้วนึกออกใช่ไหม กลายเป็นว่าน้อง CGM ในแซงหายไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมจะให้ดูก็คือว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าฟีฟ่าเนี่ยครับ ดูนะครับ คลิปของฟีฟ่ามีแค่นี้ครับ ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในวงนะครับ เนี่ยครับ คลิปนี้2ปีที่แล้ว เนี่ย2ปีที่แล้ววันไหนเนี่ย30 เมษายน 2018 นะครับเนี่ย ก็มีแค่นี้ครับ จนสุดแค่นี้ครับ เนี่ย คลิป เป็นไลฟ์อะไรเนี่ย ก็ล่าสุดก็ร้อง cover แค่วานเกยตื้น ซึ่งเอาจริงๆนะ ฟีฟ่าเนี่ยเขาเป็นสายลูกทุ่ง ทุกคนก็รู้ดีใช่ไหมครับ น้องเขามี skill ด้านร้องลูกทุ่งแบบสูงมากๆนะครับ แล้วเขาก็เป็นสิ่งที่เขาชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ เขาก็ใช้เพลงลูกทุ่งเนี่ยในการร้องประกวดต่างๆ มาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นคอนเทนต์หลัก มันเป็นความแข็งแรง แข็งแกร่งเป็นแบรนด์ของฟีฟ่านะครับว่า เฮ้ย ถ้าพูดถึงฟีฟ่าแม่งต้องเพลงลูกทุ่งว่ะใน BNK อ่ะ นึกออกไหม แต่เพียงแต่ว่าฟีฟ่าไม่ค่อยได้ทำคลิป cover ออกมาเท่าไหร่ แล้วก็เพลงลูกทุ่ง cover มีเพลงเดียวเองมั้งเนี่ย เพลงเนี้ยจากใจผู้สาวคนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่า คือตอนผมดูคลิป ของฟีฟ่าคร่าวๆแล้วนะครับ ที่ฟีฟ่าพูดนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ดูทั้งหมดนะ แต่ฟีฟ่าก็จะพูดแล้วว่าเขาจะ ทำ cover ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นด้วยนะครับว่าที่น้องเขาจะ cover นะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ลงในเพจ Facebook ของ BNK นะครับ ลงไปเลยครับ ทำแม่งทุกวันเลยครับ อยากร้องเพลงอะไรร้องเลยครับ เพลงลูกทุ่ง ปกติเนี่ยพอมาอยู่ใน BNK ผมรู้ว่าการมาอยู่ใน BNK น้องเขาต้องกดตัวเอง ไม่ให้ลูกทุ่งมาก ต้องเป็นเพลงป๊อป ต้องเป็นไอดอลนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถ้าร้องลูกทุ่งมากเดี๋ยวแบบกลัวสำเนียงมันจะไป กลบเสียงของไอดอลนึกออกปะ น้องเขากลัวตรงนั้นอ่ะแต่จริงๆอ่ะมันก็อาจจะฝึกกันได้ดูอย่างแก้มวิชญานีเป็นต้นนะครับแก้มเนี่ย เขาร้องได้ทุกแนวนะครับลูกทุ่งก็ได้นะครับสตริงก็ได้สากลก็ได้เกาหลีก็ยังได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าฟีฟ่าเนี่ยมี skill สูงมากๆนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้อง ฝึกฝนแบบเยอะๆแล้วก็ จริงๆเนี่ยเอาพูดกันตรงๆนะฟีฟ่าเขามีหน้าตาที่สวยนะ แต่เขาต้องขาดคนแบบ แมวมองหรือเขาเรียกอะไรอะคนที่ปั้นศิลปินอะ เก่งๆอะต้องมาแบบช่วยเขาอะ น่าจะได้รับโอกาสแล้วการที่ถ้าฟีฟ่านับตั้งแต่วันนี้นะครับร้องเพลง cover เพลงลูกทุ่งไปเลยนะสายลูกทุ่งไปเลยนะครับเพลงอะไรก็ได้ลูกทุ่งไปเลยพอเอาที่เราถนัดที่สุดนะครับ นั่นแหละแล้วผมเชื่อว่านะครับ แฟนๆช่วยกันแชร์ไปแล้วแบบถ้ามันเกิดแบบ cover แล้วมันแบบระหว่างที่อยู่ใน BNK ตลอดเวลา ไม่กี่เดือนเนี่ย เดือนเดียวด้วยมั้งใช่ไหม เนี่ย ทำให้เต็มที่นะครับแล้วแฟนๆจะช่วยกันแชร์นะครับพอแชร์ออกไปแล้วเนี่ยไม่แน่นะครับอาจจะไปเข้าตา แมวมองของค่ายใดค่ายหนึ่งก็ได้นะครับอย่างเช่นแกรมมี่โกลหรืออาสยามหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาแบบเฮ้ยเด็กคนนี้แม่ง เสียงดีว่ะแล้วร้องลูกทุ่งได้ด้วยอายุก็น้อยแล้วแถมหน้าตาดีอีกปั้นได้อีกยาวเลย น่าจะไปเซ็นสัญญาอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้เสมอนะครับและทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันจะส่งเราไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดเสมอนะครับวันนี้การออกจาก BNK นั้นเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตข้างหน้าผมว่าอาจจะไปได้ไกลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ฟีฟ่าอย่าหยุดที่จะร้องเพลง cover นะครับร้องไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิด ใครนะครับใน BNK หรือ เพื่อนๆคนไหนนะครับของน้องฟีฟ่าหรือ ใครก็ตามที่เห็นโอกาสนะครับลอง แฟนๆก็ได้นะครับที่แต่งเพลงเป็นนะครับลองแต่งเนื้อเพลง ที่เป็นลูกทุ่ง มาให้น้องร้องก็ได้นะครับแล้วแบบให้น้องไปทำทำนองทำอะไรเงี้ยหรือถ้าใครทำให้น้องได้เลยก็ดีนะครับแล้วก็ให้น้องไปร้องนะครับหลังจากที่ ออกจากวงไปแล้วก็ได้นะครับแล้วน้องก็ไปเปิดช่องนะครับแล้วก็ร้อง เป็นเพลงของตัวเองไปเลยนะครับไม่แน่นะครับถ้าดังนี่ก็ดังไปเลยนะครับอย่างเพลงวานเกยตื้นใช่ไหมเจ้าของเพลงเขาก็แบบว่า เขาก็มานิ่งๆนะครับแต่ว่าเพลงแม่งโคตรดังเลยนึกออกไหมอย่างเพลงอะไรนะ เป็นทะเลไม่ใช่เขาอะไรนะอันนั้นก็ดังนะครับแบบโอ้โหเห็นไหมครับว่าแบบคนธรรมดาเดี๋ยวนี้ก็ดังได้นะครับไม่จำเป็นต้องอยู่ค่ายก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้น้องเนี่ยโฟกัสกับการร้องลูกทุ่งให้มากๆนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่ามันจะทำให้น้องฟีฟ่าเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ มีกินมีใช้เหลือใช้แน่นอนถ้าน้องไปสายลูกทุ่งอ่ะพ่อยกแม่ยกเนี่ยโอ้โหเขา เวลาเขาแจกพวงมาลัยทีเนี่ยผมเห็นเนี่ยโอ้โหอลังการงานสร้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะ ให้น้องฟีฟ่าได้รับโอกาสดีๆนะครับเพราะว่าอยู่ใน BNK ก็พูดกันตรงๆเลยเว้ากันซื่อๆเลยนะครับ <laughs> ว่าโอกาส แทบไม่ตกมาถึงฟีฟ่าเท่าไหร่เลยนะครับ ไม่ค่อยได้รับโอกาสเลยนะ ก็เป็นที่เสียดายมากๆนะครับผม แล้วผมยังจำได้เลยนะครับว่า ผมดูเซนไปของรุ่น2นะครับ ผมยังจำ ไอ้ของเทปของฟีฟ่าได้นะครับ ฟีฟ่าเขาเนี่ยแบบ เขาเป็นเด็กที่ดีนะ เขาอยากจะช่วยพ่อแม่นะครับ แล้ว ก็คือเขามองว่าการที่เขามาอยู่ใน BNK เนี่ยก็จะช่วยแบ่งเบาภาระของที่บ้านได้นะครับ เพราะว่า บ้านฟีฟ่าเนี่ยก็ไม่ได้รวยนะครับ เขา ก็ต้องทำมาหากินนะครับ แล้วก็แบบว่าฟีฟ่าเนี่ยก็เลยอยากจะแบ่งเบาภาระพ่อได้บ้างนะครับ แม้ตัวเองจะต้อง ยังเรียนอยู่มัธยมก็ตามนะครับ แต่ว่าก็อยากจะช่วยพ่อนะครับ ก็ ก่อนหน้านั้นก็คงไปแบบอะไรนะ ไปประกวดร้องเพลงนู่นนี่นั่น ก็ได้ตังค์มานิดหน่อยนะครับ ก็ช่วยแบ่งเบาได้นิดหน่อยนะ แต่พอการมาอยู่ BNK มันทำให้น้องเนี่ยมีเงินเดือนนะครับ แล้วก็ น้องเขาก็พูดในเทปเซ็นไปนะครับ ทุกคนไปย้อนดูได้นะครับว่า เฮ้ย เขาไม่ต้องขอเงินพ่อไปโรงเรียนแล้วนะครับ ไม่ต้องขอเงินพ่อแล้ว คือแบบ แล้วก็เลี้ยงข้าวพ่อได้ด้วยนะครับ ในเทปนั้นก็จะเห็นว่าฟีฟ่าพาพ่อกับน้องไปเลี้ยงข้าวนะครับ ซึ่งเนี่ยผมก็เลยอยากจะรู้สึกว่าอยากให้น้องเขามีชีวิตที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ เป็นเสาหลักของครอบครัวได้ในอนาคตนะครับ และผมเชื่อว่าการ ร้องลูกทุ่ง การเป็นศิลปินลูกทุ่งเนี่ย มันจะทำให้ฝันน้องไปถึงเป้าหมายได้เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอดอลมันอาจจะ ไม่ตอบโจทย์ก็ได้นะครับ ทั้งเข่งแล้วก็ทั้งฟีฟ่านะครับ เพราะว่าเข่งก็อย่างที่บอกครับ เข่งก็เป็นสายดีว่านะครับ มันอาจจะไม่เหมาะกับไอดอลนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบไปสายดีว่าเลยไปสายแบบสายร้องจริงจังเลยนะ เข่งเนี่ยจะไปได้ไกลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ไม่อยากให้ทิ้งเรื่องการร้องเพลงนะครับ การร้องเพลงต้องเป็นหลักนะครับ ส่วนเข่งก็อาจจะทำแบบ ช่องของส้มมารีก็ได้นะครับ ส้มมารีเนี่ยเขาก็จะทำ vlog ใช่ไหมครับ ทำไลฟ์สไตล์ของตัวเองไปกินนู่นไปเที่ยวนี่ แล้วก็ทำเพลงไปด้วยในช่องนั้นนะครับ ช่องเดียวกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำควบคู่กันไปได้นะครับ การออกไปของน้องสองคนนะครับ ผมบอกได้เลยว่า ผมไม่รู้สึกเศร้านะ แต่ผมรู้สึกเสียดายโอกาสนะครับ เพราะว่าแบบ คนที่มีความสามารถ แต่ไม่ค่อยได้รับโอกาสเนี่ยมันน่าเสียดายนะ ผมรู้สึกว่าแต่เข้าใจแหละว่ามันเป็นการแข่งขันของ 48 กรุ๊ป มันเป็นอย่างนั้นนะ แต่ไม่ต้องอยู่ใน 48 กรุ๊ปหรอก ข้างนอกที่ไหนก็ได้ ทุกที่มีการแข่งขันหมดนะครับ ไม่ว่าจะการเรียน การ ทำงานนะครับ หรือแม้แต่การขายหมูปิ้งนะครับ ขายลูกชิ้นอย่างเงี้ยครับ เวลานอกจากขายของเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องไปแข่งกับอีกหลายเจ้านะครับ ในซอยนะครับ โอ้โห เนี่ยนึกออกไหม มันก็ต้องแบบมันมีการแข่งขันอยู่ตลอดเวลานะครับรอบข้างตัวเราเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ถ้าเราไปแข่งในสนามที่มันใช่นะครับ นั่นแหละ เราจะทำให้เรามีแต้มต่ออยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าเราแข่งในสนามที่เราไม่รู้จักเลยนะครับมันก็จะลำบากนึกออกไหม ใช่ไหมมันก็จะแบบ เฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ย กูก็เก่งนะแต่ทำไมกูไปไม่ถึงสักทีอะไรเงี้ยเพราะมันอยู่ผิดสนามไงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปให้ถูกสนามนะครับบางคนแบบ เฮ้ยเก่งกีฬาวอลเลย์บอลว่ะแต่แม่งไปเตะฟุตบอลอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันก็อาจจะแบบ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับสำหรับเข่งโดยเฉพาะนะครับ ผมว่ามันไม่ใช่แค่การออกไป ทำช่อง YouTube ที่เป็นเหตุผลหลักนะครับเหตุผลหลักจริงๆนั่นก็คือการที่เข่งนั้น เราก็รู้กันอยู่ตลอดนะว่าเข่งโดนบูลลี่มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ เจอพวกDM เข้าไปกวนส้นตีนน้องเขา นึกออกไหม แบบเฮ้ยมึงจะอะไรนักหนาแบบกวนส้นตีนตลอดเลยอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจนะครับว่า ความรู้สึกของเข่งนั้นเป็นยังไงนะครับแล้วก็คงแบบ น้องเขาก็คงพยายามสู้มาตลอดนะครับน้องเขาพยายาม เนี่ยร้องเพลงให้แฟนๆฟังแต่งหน้านู่นนี่นั่นมีคอนเทนต์ใหม่ๆตลอดนะครับน้องเขาก็อยากที่จะอยู่นะผมรู้สึกได้ว่านะ น้องเขาอยากที่จะอยู่ในวงต่อไปแหละทั้งเพื่อนทั้งอะไรด้วยแล้วก็ แต่ด้วยความที่มันโดนภาวะอะไรของแม่งก็ไม่รู้อะนึกออกไหม <laughs> คือมันนอกเหนือจาก กิจกรรมในวงอะมันแบบมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระมากๆนะครับ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเข่งก็คงคิดแบบแล้วว่าแบบ แม่งไม่กูไม่มีความสุขแล้วว่ะอะไรเงี้ยมีความสุขนะกับการอยู่ในวงแต่ มันมีไอ้พวกตัวที่ทำให้แบบความสุขมันน้อยลง ซึ่งมันเป็นปัจจัยอื่นนะครับซึ่งที่เข่งก็ควบคุมไม่ได้ ก็เลยตัดวงจรเลยดีกว่าว่า งั้น เราเลือกไปดีกว่าเพื่อจะได้ยุติไอ้สิ่งที่มันวุ่นวายต่างๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะบอกเผื่อไปถึงน้องทุกๆคนนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะอย่าไปอ่าน DM เลยเชื่อเถอะ <laughs> ไอ้คน DM เข้าไปดีๆมันก็มีเยอะแต่คนที่กวนส้นตีนมันก็มีอยู่ <laughs> นะครับไม่ว่าจะเป็น แฟนคลับของน้องคนไหนก็ตามหรือแบบอาจจะแฟนคลับน้องคนนี้ไม่ชอบคนนี้ก็เลยไป DM กวนส้นตีนเขาอะไรเงี้ย หรือไม่ก็เป็นพวกแอนตี้มาเลยอะไรเงี้ยนึกออกไหม <sighs> มันก็พูดยากนะแต่ว่าน้องๆเขาคงอยากจะอ่านข้อความของแฟนๆเขาอะนะแบบอุตส่าห์ส่งเข้ามาแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าโอเคถ้ามันเลือกไม่ได้ที่จะไม่อ่านเลยเนี่ยมันก็ ต้องคัดกรองนะครับ พอกดอ่าน DM ปุ๊บ ไอคนไหนพูดไม่ดีเนี่ยก็ตัดทิ้งไม่ต้องอ่านจบนะครับ ไม่ต้องอ่านจบนะฮะ ใครที่พูดแบบพูดดีๆอวยพรเราหรือขอกำลังใจเราหรืออะไรเงี้ยหรือให้กำลังใจเราก็อ่านให้จบนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบกวนส้นตีนมาอ่านบรรทัดหนึ่งอ่านคำสองคำเราก็รู้แล้วแม่งกวนส้นตีนนึกออกไหม <laughs> เพราะฉะนั้นก็อย่าไปอ่านต่อนะครับ ก็ลบทิ้งไปนะครับ ก็ช่างแม่งเถอะ แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่มันจะทำให้น้องก้าวเดินไปข้างหน้านั่นคือตัวน้องเองนะครับ และ skill ของน้องแล้วก็ศักยภาพของน้องนะครับ ที่จะนำพาชีวิตไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ความเชื่อมั่นมุ่งมั่นนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งเข่งและฟีฟ่านะครับ ก็ขอให้สู้ต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งคู่นะครับ เพราะผม ก็เข้าใจความหมายของคำว่าสำเร็จนะครับ มันมีค่ามากมายแค่ไหนนะครับ ที่จะแบบว่าทำให้ชีวิตเราไปข้างหน้านะครับ ไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะให้ชีวิตอยู่กับที่หรือถอยหลังนะครับ ทุกคนอยากจะก้าวเดินไปข้างหน้า อยากจะพัฒนา อยากจะประสบความสำเร็จ ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะครับ ก็คืออย่างน้อยให้ชีวิตไม่มีความทุกข์เนี่ย มันก็ ถือเป็นการประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดินในทางที่ใช่ เดิน ไปเตะบอลในสนามที่มันใช่นะครับ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปลงแข่งขันในสนามที่มันใช่นะครับ มันจะ ทำให้เราไปได้ไกลนะครับ แล้วอาจจะทำให้เราอยู่ในแถวหน้านะครับ ก็เป็นได้นะครับผม นั่นแหละครับ ทั้งหมด ที่จะพูดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
อีกไม่นานก็คงได้เจอ